คุณสันครับ สถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์เป็นยังไง
ก็ยังปกติดีอยู่นี่ครับ
ปกติยังไงมันยังบึ้มบึ้มบั่มบั่มกันอยู่
ก็นั่นแหละครับถ้าวันไหนมันไม่บึ้มบึ้มบั้มบั้มกันไม่วางอะไรกันเนี่ยมันก็ผิดปกติ
ทำไมมันต้องวางระเบิด
มันขี้เกียจถือ ระเบิดลูกหนึ่งหนักเกือบ50 โลเนี่ยเขาจะถือไปทำไมครับมันหนักมันก็เลยเอาไปวางไว้ตามซุกไว้รถทหารบ้างตามสี่แยกบ้างตามมอเตอร์ไซค์ถังน้ำแข็งก็ยังมีนะครับ
เวลาเขาวางระเบิดเสร็จทำไมเขาต้องวางเรือใบ
ผมคิดว่าถ้าสาเหตุที่วางเรือใบเนี่ยมันวางเรือหางยาวไม่ถนัด มันขี้เกียจเอารถลากมามันก็เลยฉวยโอกาสเอาเรือใบไปวางไว้เต็มถนนเพื่อให้คุณกับพ่อคุณเนี่ยมาเล่น windsurf ได้
เหรอ
ครับ
ไอ้ตายมากๆคุณจะทำยังไง
ต้องดึงเสือดึงกุ้งดึงน้ำเต้ามาโปะไก่ให้หมด
เขาออกกบ3 ดอกแหละครับ
เขาโดนแดกทั้งคณะเลยครับ
ท่านเล่นตลกนะครับ
<laughs> ไม่แหละครับผมก็เป็นปกติอย่างนี้ของผมอยู่แล้วครับ
เลิกครับแม่ผมอยากเล่นตลกกับท่านเหลือเกิน
ได้เลยครับ
<laughs> คุณสันครับคุณรู้กฎกติกาฟุตบอลหรือเปล่า
โอ้โหผมเล่นเป็นประจำเลยครับฟุตบอลเนี่ยชอบ